โอเคกราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกม minecraft เอาชีวิตรอดเหมือนเดิมห่างหายกันมานานช่วงนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ ผมจะมา ทำ ประตูนรก ประตูไปนรก ประตูไปเนเธอร์ ซึ่งผมสร้างไว้แล้ว ยังไงล่ะ อาหารไม่มี ก็ไม่ใช่ประตูนรกธรรมดา เพราะว่าผมจะทำประตูนรกไปที่ หมู่บ้านวิลเลเจอร์ อยู่ตรงนู้น คือมันไกลอ่ะอยากเดินทางแบบใกล้ๆ ไหนไหน มีอาหารกินไหมวะ อาหารกินหมดแล้ว ไม่มี มีแอปเปิลทองอยู่หนึ่งอัน ไม่เป็นไร กินขนมปังเอาก็ได้วะ เอาขนมปังก่อน ครับขนมปังก่อน อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว หาไม่เจอครับเอา เดี๋ยวมาเยอะๆเลย เดี๋ยวได้อีก10อัน เตรียม ไปเช็ค แบบจะเปลี่ยนเยอะมากเพราะว่ายังไงอะ เวลาอัดคลิปมันไม่มี เดี๋ยวก็เข้ามาเล่นบ้าง แบบหลายวันไงไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็มาเล่นแบบนิดๆหน่อยๆ เพิ่มมันก็ได้เยอะอยู่ ประมาณหนึ่ง เปลี่ยนเยอะเหรอ ต้นไม้นี่ปลูกไว้คือแบบยังไงล่ะขี้เกียจไปตัดอะ ขี้เกียจไปตัดตรง ดูขี้เกียจไปตัดในเนี่ยในป่าเนี่ย ก็เลยปลูกเอาเพราะว่าต้นแบบนี้มัน ได้เยอะกว่าไม้อะ ต้นหนึ่งน่าจะได้ประมาณ60กว่าเลย70-80เลยอะ ถ้าต้นแบบสูงหน่อยนะ โอเค จุด โห ขอแบบเข้าไปที่ดีๆหน่อย ขอแบบที่ดีๆ ไม่ใช่เข้าไปตายนะ อุ้ย เกือบ แป๊บนึงนะ ขอคำนวณก่อน ว่า ประตูนรกมันตรงกับที่นี่ไหม แป๊บนึง อยากรู้ว่าประตูนรกมันตรงกันไหม หาพื้นที่ก่อน เราเป็นตรงนี้ก็แล้วกัน -60 -60 กับ201เนาะ เอาไปหาร8มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เอาไปหาร8ใช่ไหมนะ1 7.5เนาะ 7.5 เอาเป็น8ก็แล้วกัน 7.5 กับ201โอเค 25 26ประมาณนี้มั้งไม่รู้ มาดูก่อน มันตรงกันไหม มันไม่ตรง ขอขุดก่อน แป๊บนึงขอย้ายก่อนมันไม่ตรง โอเค ประมาณตรงนี้แหละ น่าจะใช่นะตรงนี้ ขุดเข้ามาอีกหน่อย เอ๊ะที่เดิมมันคือตรงนี้นะ แต่ไม่ขุดหมดหรอกมันเป็นเหวมั้งลงตรงเนี้ย มันเป็นหน้าผา เอ๊ะตรงนี้ จุดเลยไฟแช็กอยู่นี่ ถ้าหายนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย โอเค เข้าไปสิเป็นไง อ้าว นี่ตรงนี้ ข้างในนั้นนะสร้างผิด ที่จริงต้องสร้างตรงนี้ โอ้ คำนวณผิดเลยคิดผิดอะ นี่ต้องเป็นตรงนี้ ต่อบล็อกมาโคตรเสียวเลยนั่นไง เอ๊ะไหนลองดูสิรอบเนี้ย จะได้หรือเปล่า เข้าไป โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมโผล่อีกที่หนึ่งโผล่บนต้นไม้ เออนี่แหละ ไม่ถูกหน่อย โอ้โห โหบนต้นไม้นู่น ตอนแรกอะ ทำผิดก็ว่าอยู่ ทำไมมันกลายเป็น25ได้วะ เฮ้ย ตรงนี้เสร็จแล้วไปตรงนู้นต่อ ตรงนู้นที่หมู่บ้าน NPC หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ โอเค ถึงแล้วถึงตรงหน้าประตูที่เราสร้างไว้เลย บ้านสี่เหลี่ยมนี้ไม่ต้องสงสัยนะ ทำไว้ตอนยังไงล่ะมาแลก อันเขาเรียกว่าอะไรวะสมุดอะ โอ้อะไรเนี่ย มาแลกสมุดอะสมุดenchant เป็นแบบ ที่เขาชอบแลกกันอะ กับ NPC อะตัวนั้นแหละสมุดเล่มนั้นแหละที่ผมมาแลก บอกเลยว่าโคตรนานบอกเลย หาโคตรนานอะ กว่าจะได้ ตอนแรกนะเอาเป็นลัง ก็ขัง NPC ไว้ข้างใน แต่ผมเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แทนก็เยอะดีแล้วผมก็ ขยายประชากรด้วย เนี่ยจะพามาดู นี่ไงผมทำไว้ โอ้โห เพียบ นี่แหละที่ผมมาแลกอะนี่แหละ เล่มนี้แหละ แล้วก็มีอีกเยอะอยู่ นี้ไม่ได้แลก เล่มนี้ผมก็แลกไป เล่มเดียวกันกับเมื่อกี้ เล่มนี้ผมก็แลกไป แล้วก็ ไม่มีอะไรตัวนี้ นี่แหละที่ผมทำอ่ะ โคตรนานอ่ะวันนั้นอ่ะที่ทำอ่ะ โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้น้ำ โอเค เริ่มกันเลย คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีเวลามาทำแล้วไง ก็เลยกะจะว่าจะมาทำสักคลิปหนึ่งก่อนก็แล้วกัน อ้าว มีประตูอยู่นี่หว่า โอเค เอาตรงนี้เนาะ แป๊บนึงนะ ขอหาพื้นที่ก่อน อย่าลืม เข้าไป ขอให้เป็นที่ดีๆ ปลอดภัย ปลอดภัย จะไม่มีปัดขึ้นหรือปัดลงใดๆ ทั้งนั้น โอเค แล้วผมก็มาสร้างแล้ว โอ้ เกือบตก ตรงนี้เลย คือแบบ ตอนนี้เข้ามามันไปโผล่ ยังไง มันไปโผล่ประตูตรงนู้นอะ ตรงเดิมอะ มันไปโผล่ประตูที่เดิมอะ ที่เข้าบ้าน ยังไงวะ ไม่รู้อะ ที่เดิมอะ ผมก็ยังไงอะ เดินหาพิกัดที่ผมคิดไว้เมื่อกี้ ก็ได้มาตรงนี้แหละ ประตูมันเชื่อมกันมั่วซั่วหมดเลย ก็เลยต้องมาสร้างเอาตรงใหม่ อุ้ย เกือบตาย เกือบแล้ว ไม่รู้จะได้เปล่า ไหนลองจุดดูซิ เข้าไป กินไม่ได้ ไหนดูซิว่าจะได้หรือเปล่า อุ้ย ฟ้าผ่า ได้ยินเสียงฟ้าผ่าด้วย โอ้ มั่วซั่วอีกแล้ว โอเค ตรงนี้แหละ ตรงนู้นมั่ว มั่วนิดหน่อย ที่จริงมันตรงนี้แหละ ลืมใส่ลบ ตรงนู้นสร้างตรงนู้นมันเป็นยังไงล่ะ มันเป็นแค่ 56 เฉยๆ 56 เฉยๆ ลืมไปว่ามีลบ โอเค น่าจะได้นะรอบเนี้ย โอ้โห พลาดสองรอบเลย พลาดแล้วพลาดอีก นี้แหละ ทำครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ โอเค ไปเข้าไปดูดิว่าจะได้ผลหรือเปล่า เข้าไป ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงละ โอเค ได้ผล โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแล้วเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน